มาค่ะ ใครอยากจะฟังเคล็ดลับดีๆ หมอนุชแพทย์แผนไทย นวดเพื่อสุขภาพ จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆสำหรับ ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลง เคสนี้เกิดกับทุกคนแน่นอนค่ะ เกิดกับทุกท่านแน่นอน การเดินของเราบางครั้งก็ไม่แน่นอน ทำไมถึงเกิดอาการแบบนี้ เพราะ เส้น ตึงมากๆเนี่ย เส้นข้อเราตึงมากๆ หรือเส้นร่างกายเราตึงมากๆเนี่ย เวลาเดินเนี่ย มันจะเกิดอาการแบบนี้ทำให้ข้อเคล็ด ข้อเท้าแพลงได้ มาฟังกันนะคะ ว่าจะมีวิธีแก้แบบไหน ร้อยทั้งร้อย ข้อเท้าแพลงเนี่ย เกิดแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แล้ววิธีแก้ทำยังไงมาฟังนะคะ อยากรู้ไหมคะ ปฏิบัติตาม แต่มันจะเจ็บมากนะคะสำหรับคอร์สนี้ เกิดกับหมอมาแล้วค่ะ เกิดกับหมอมาแล้ว ตกกระได ก็มีเชิงอะค่ะ กลัวสุนัขตั้งแต่ขั้นที่สามยันขั้นที่หนึ่ง ไปตรงพักอีกไม่ใช่ว่าขั้นที่หนึ่งเฉย จะสี่ก็ว่าสี่ได้ เพราะพักมันมี พักเรียบมันมี ขาแพงอย่างนี้เลยค่ะ ก๊อกเลยค่ะ เสียงดังก๊อกนึกว่า นึกว่าเท้า ตัวเองหักด้วยซ้ำไป นึกว่าเท้าตัวเองหักด้วยซ้ำไป เคสนี้ ถ้ารักษาวิธีนั้นตอนนั้นณตอนนั้น ไม่ต้องไปโรงพยาบาล แต่เจ็บ เจ็บก็ต้องทน เพราะว่าเราอยากจะเดินได้ ไม่ได้ไม่อยากเข้าเฝือก สำคัญ ท่านใด ที่ทำงานรายวัน ถ้าเข้าเฝือกที่โรงพยาบาล บางทีอาจจะหยุดงานเป็นอาทิตย์ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ เดือนหนึ่งอะ เสียเงินเสียงานไปละ แต่ทำเหมือน หมอนุชแพทย์แผนไทยบอก หมอนุช ประสบกับตัวเองมาเนี่ย รับรองว่า ไม่ต้องเข้าเฝือก ทำงานปกติ แต่เคสจะเก็บ เจ็บจนน้ำตาร่วง มาฟังต่อไปนะคะ คลิปต่อจากนี้นะคะ